ค่ะสวัสดีนะคะ พบกับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่หน่อยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ส้มหวานๆนะคะ ส่งมาให้คุณยายๆได้ทานส้มหวานๆนะคะ เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ สั่งตรงมาจากเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะคะกราบสาธุบุญนะคะ คุณยายสายทองนะ หวานไหมคะคุณยายจ๋า
หวานหวานครับหวานครับ
เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ เปลือกเขียวแต่ก็หวานนะ
หวานโอ้ยสุดยอดเรายังไม่ได้กิน
ค่ะ เป็นวิตามินซีนะคะสำหรับคุณยายๆนะคะ สาธุบุญกับพี่หน่อยนะคะ ขอให้พี่หน่อยนะคะ และครอบครัวนะคะ
ขอบคุณครับ
มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะเอาให้อีก
อย่าลืมเวลาครับ ครับ
เงินทองไหลมาเทมานะคะ เดี๋ยวแบ่งให้เชือกอื่นๆด้วยนะคะ ให้คุณยายได้ทานเยอะกว่าเพื่อนนะคะ กราบสาธุบุญด้วยนะคะสาธุบุญกับคุณพี่หน่อยนะคะ
ว้าว ว้าว สี เขียวหวาน
ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของคุณยายๆนะคะ ให้ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะค่ะเดี๋ยว ป้อนเชือกอื่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวแบ่งไว้ให้อีกเนาะ <laughs> คุณยายจินตลานะคะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ
ครับนี่ยินตลานะครับคุณยายยินตลาครับผม หวานเนาะ
ส้มหวานๆนะคะ สายน้ำผึ้ง
คนที่ชอบคือทานกันเนี่ยนะครับปากดี สูงละบนสูงมวยเอออ่าเลยอ้ำอ้ำ
คุณยายชอบนะคะ ส้มเขียวหวาน ปกติคุณยายไม่เคยกินนะคะ แต่เขาก็กินนะ
สูง
ปกติคุณยายไม่เคยซื้อส้มมาให้กินนะคะ สาธุบุญกับพี่หน่อยนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของคุณยายๆนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ คุณยายน่าจะอร่อยเนาะ อ้าปากเอา อ้าปากเอา ส้มหวาน คุณยายน้ำผึ้งนะคะ เชือกนี้ เคยทานไม่เคยทานนะคะ ทุกเชือกไม่เคยทานส้มเขียวหวาน
เอาหันเราแบ่งคน
ยายน้ำผึ้งอ๋อ
อ้ำโอ้
กินอยู่นะ <laughs> กินทุกเชือกนะคะ
อ้ำละ
ทานทุกเชือก หวานค่ะ หวาน อร่อยเนาะ คุณยายน้ำผึ้ง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวแบ่งให้น้องปุ๋ยด้วยนะคะ น้องปุ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวละเดี๋ยวไปบนมังจาเดี๋ยว สวัสดีละเสียงดัง
สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ย สวัสดีค่ะ คุณแม่แม่ก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
thank you
ขอบคุณพี่น้อยนะคะที่เมตตานะคะครอบครัวของคุณยายา
คุกเข่าเท้าใส่บัวลูก อันนี้ก็ตัวเด้อ ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องปุ๋ยก็ นอนตรงนี้นะคะ ปกติเขาไม่เคยทานส้มเขียวหวานกันนะคะ แต่ก็
ขอบคุณมากครับ
ทานได้นะคะ คิดว่าจะไม่กินนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณส้มหวานๆนะคะ จากคุณพี่น้อยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของคุณยายๆนะคะ ขอให้พี่หน่อยและครอบครัวนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้มีแต่สมหวังดังใจปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ